ถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมทรัพย์สินจะตกเป็นของใคร กรณีเจ้าของทรัพย์สินเสียชีวิต โดยที่มีคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย จะต้องมีการแบ่งสินสมรสครึ่งหนึ่งให้แก่คู่สมรสก่อน ส่วนสินสมรสอีกครึ่งหนึ่ง และสินส่วนตัวของเจ้าของทรัพย์สินจะถือเป็นกองมรดก หากเจ้าของทรัพย์สินเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ กองมรดกดังกล่าวก็จะตกไปสู่ทายาทโดยธรรมสองกลุ่มตามนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งคือทายาทโดยธรรมหกลำดับ โดยแบ่งเป็น หนึ่ง ผู้สืบสันดาน สอง บิดามารดา สาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน ห้า ปู่ ย่า ตา ยาย หก ลุง ป้า น้า อา ทั้งนี้ทายาทลำดับก่อนหน้าจะตัดสิทธิการได้รับมรดกของทายาทลำดับหลัง ยกเว้นบิดามารดาที่มีสิทธิได้รับมรดกเสมือนเป็นผู้สืบสันดาน ส่วนกลุ่มที่สองคือคู่สมรส ซึ่งจะได้รับส่วนแบ่งในกองมรดกร่วมกับทายาทโดยธรรมในกลุ่มที่หนึ่งตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนด ตัวอย่างเช่น กรณีที่หนึ่ง ผู้เสียชีวิตมีบิดามารดา พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน คู่สมรส บุตรและหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ สินสมรสของผู้เสียชีวิตก็จะต้องแบ่งครึ่งให้แก่คู่สมรสก่อน สินสมรสส่วนที่เหลือและสินส่วนตัวจึงจะเป็นกองมรดก โดยจะได้รับส่วนแบ่งคนละเท่าๆกันตามกฎหมาย แต่หลานและพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจะไม่มีสิทธิได้รับมรดก หรือกรณีที่สอง ผู้เสียชีวิตมีคู่สมรส และพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่มีผู้สืบสันดานและไม่มีบิดามารดาที่ยังมีชีวิตอยู่ คู่สมรสจะได้ส่วนแบ่งจากกองมรดกครึ่งหนึ่ง และพี่น้องร่วมบิดามารดาก็จะได้รับส่วนแบ่งจากกองมรดกส่วนที่เหลือคนละเท่าๆกันเป็นต้นค่ะ